สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับเข้าสู่ Inside รัฐสภาในเช้าวันอังคารที่ 12 ตุลาคมครับอยู่กับผมณรงค์ฤทธิ์คิดเห็นดำเนินรายการเช่นเคยนะครับเช้านี้ผมจะพาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแขกรับเชิญนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมในพรรคร่วมฝ่ายค้านก็มีการผนึกกำลังลงไปช่วยเหลือกันครับเดี๋ยวไปคุยกันว่าภาพรวมการลงพื้นที่การรวมพลังกันไปของพรรคร่วมฝ่ายค้านเป็นยังไงสภาพแวดล้อมในจังหวัดอ่างทองเนี่ยที่แต่ละท่านสมาชิกลงไปครับไปเห็นความเดือดร้อนทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนจะสะท้อนอะไรออกมาบ้างนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติพูดคุยกับทางตัวแทนถือว่าเป็นตัวแทนพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกับทางสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติพันตำรวจเอก TaweeSodsong ตอนนี้ท่านทวีอยู่ในสายกับผมแล้วครับสวัสดีครับท่านทวีครับ
สวัสดีครับคุณณรงค์ฤทธิ์ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านที่เคารพทุกท่านครับ ผู้ฟังรายการอินไซด์รัฐสภาครับ
ครับก่อนอื่นเลย ฮะ ครับลงพื้นที่ไปที่อ่างทองนะครับผนึกกำลังรวมกันยังไงครับมีวันนั้นลงไปกี่ท่าน สมาชิกของเรานะครับในมุมของพรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ
คืออยากจะกลับเรียนในภาพรวมนิดหนึ่งฮะคือกรณีของพรรคฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
เราจะหยิบบทบาทของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะที่เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยทุกคนนะฮะพอเข้าเป็นสมาชิก เราก็มีองค์ เป็นการจัดองค์กร ภายเหมือนหลวมๆเนี่ยฮะก็คือมีการประสานงานของพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อประชาธิปไตยคือเพื่อประชาชนไม่ได้เพื่อการเมืองนะฮะแล้วในกลุ่มของ
ครับ
พรรคร่วมฝ่ายค้านเนี่ยหลักๆเนี่ยเราก็จะไม่ไปยุ่งในเรื่องยุทธศาสตร์นโยบายของแต่ละพรรคแต่เราจะนำปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในด้านต่างๆรวมทั้งในหน้าที่รวมของ การควบคุมการบริหารงานของรัฐบาล ที่เป็นนโยบายสำคัญว่าเป็นไปตามนโยบายหรือไม่นะ บางส่วนมาจะอยู่ที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติ โดยเฉพาะในกรณีเรื่องน้ำเนี่ย เราถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่พรรคฝ่ายค้านก็ให้ความสนใจเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลารัฐบาลมาของบน้ำเนี่ย จะเป็นงบใหญ่มากนะ
ครับ
จริงๆก็จะขอไปใน6ด้าน ในด้านที่1 ด้านอุปโภคบริโภคด้านที่2ด้านความมั่นคงทางเกษตรทางอุตสาหกรรมและการจัดการน้ำท่วม
ครับ อืม
อุทกภัยและการจัดการเรื่องภัยแล้ง รวมทั้งเรื่องการดูแลคุณภาพน้ำการอนุรักษ์น้ำเนี่ยในเรื่องเร่งด่วนก็คือเรื่องไอ้การแก้ปัญหาน้ำเนี่ย
ครับ
ที่น้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยเราก็พบว่ามันยังมีเกิดขึ้นประจำ สิ่งหนึ่งเราก็คือคงจะไปดูเรื่องความช่วยเหลือประชาชน
อืม ครับ
เมื่อ คราวที่แล้วก็ไปที่จังหวัดอ่างทองเมื่อ2 วันที่แล้วนะเนื่องจากว่ามีภาพปรากฏว่ามีเขื่อน
อา
เขื่อนผนังกั้นนะฮะได้ทราบข่าวก็จะมีการรายงานเพราะเราที่จังหวัดอ่างทองต้องเรียนนิดหนึ่งเราเผอิญพรรคฝ่ายค้านไม่ได้มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโดยตรงอยู่ในที่นั้นนะฮะในจังหวัดอื่นเรามีอยู่
พนังกั้นน้ำ ครับ ครับครับท่านครับ
ในจังหวัดอ่างทองเป็นของรัฐบาลแต่ว่าเราไม่ได้ไปตำหนิใครนะฮะแต่เนื่องจากที่ตำบลจระเข้ร้องและตำบลชัยฤทธิ์เนี่ย
อืม
มันมีผนัง กั้นน้ำที่ทราบว่าสร้างสมัยท่านนายกบรรหารนะ40 กว่าปีแล้วมันเกิดพัง
ครับ อืม
คือน้ำก็ขึ้นสูงอ่ะ ก็
ครับ
มันอัดลงมาแล้วระเบิดพังแล้วก็ไหล
อา
ท่วมบ้านเรือนแบบรวดเร็วมากครับก็เลยได้ไปพบและไปตรวจเยี่ยมนะครับ
ครับ อื
นะฮะ
มอันนี้ทราบว่า
แล้วก็เชิญ
ครับ
คำถามต่อ
ทราบว่าหลายพื้นที่ลงไปก็อย่างที่ท่าน
ครับ
TaweeSodsong บอกเรานะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าเรื่องของพื้นที่เนี่ยตอนนี้ความช่วยเหลือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับถ้าไปดูสมาชิกแต่ละท่านเนี่ยก็เป็นหลากหลายพื้นที่รวมกันไปตอนนี้เรื่องพื้นที่ไม่เกี่ยงกันแล้วเราลงไปช่วยเหลือกันก่อนสภาพเป็นยังไงบ้างครับเห็นว่าต้องพายเรือเข้าไปน้ำท่วมสูงถึง 2-3 เมตรเลย
วันนั้นก็จริงๆก็มี สมาชิกของพรรคฝ่ายค้านก็ทุกพรรคนะฮะทั้งพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ปรากฏภาพก็มีท่านวิทยาสส
ครับ
อดีต ท่านรัฐมนตรีวิทยา บุญศิรินะก็มีตัวแทนเข้ามาด้วยของเพื่อไทยนะของก้าวไกลก็ของคุณณัฐวุฒิบัวปทุม
ครับ
แล้วก็ของพรรคเสรีรวมไทยพรรคก็มีท่านสสมาพรรคพลังปวงชนไทยแล้วก็พรรคประชาชาติเราก็มีสสส่วนใหญ่เราสสเราอยู่ภาคใต้นะฮะก็มาทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ก็เพราะว่าภาคใต้ก็เป็นความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีภัยกับพี่น้องประชาชน
อืม
ท่านสสก็ได้มาด้วยเราก็จริงๆเราต้องการจะไปดูของจริง มากกว่าดูรายงานนะเพราะรายงานเราก็จะหาอ่านที่ไหนก็ได้
ครับ
ก็ได้เข้าไปสัมผัสในจุดที่เกิดเหตุได้ไปพบชาวบ้านได้ไปรับฟังปัญหา
อืม
สิ่งหนึ่งต้องขอชื่นชม ท้องที่นะฮะ ท้องที่หมายองค์กรปกครองท้องถิ่น
ครับ ถูกท้องถิ่น
ที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับปัญหามากนะฮะที่นั่นรู้สึกจากเขตเทศบาลตำบลชัยโยนะฮะท่านนายกก็มีจัดข้าวกล่องน้ำดื่มให้มื้อละ
ครับ
2,000 กล่องนะฮะแล้วก็มีน้ำดื่มก็เข้าไปดูแล
อืม
ทางจังหวัดท่านผู้ว่าทุกคนก็เข้ามาหมด ก็ถือว่า ของเราเนี่ย ความสมัครสมานเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเมื่อมีภัยเนี่ย ก็ทุกคนก็จะเข้าหมดแต่ก็ต้องเรียนว่าบางส่วนเนี่ย
ครับ
อาจจะไม่ถึงไม่ทั่วถึงก็อาจจะมีบ้างเราก็คงจะไปรับฟังปัญหานะ
อืม
ก็ประเด็นก็เข้าไปก็ เราก็มีพวก ของไปช่วยเหลือตามที่พวกเรามีกำลังมีจิตศรัทธาอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกข้าวสารพวกปลากระป๋องพวกน้ำดื่มพวก
ครับ
ผงซักฟอกน้ำมันพืชหรืออะไรต่างๆเข้าไปนะฮะแต่ก็ต้องเรียนว่าในวันที่เข้าไปสถานการณ์น้ำเนี่ย
อืม
ยังสูง สัก2 เมตรนะต้องใช้เรือเข้าไป
ครับ
แล้วก็บ้านเรือนต่างๆก็ถ้าเป็นบ้านหลังเดียวก็จะท่วมมิดหมดนะ
อืม
แล้วถ้าเป็นบ้าน2ชั้น
โอ้โฮ
ก็ยังสูงอยู่นะฮะที่เข้าไป
ถึงชั้น2เลยไหมครับท่านครับ
ตรงนั้นจะเห็นว่าหลังคาเรือนประมาณสัก200ฝาหลังคาเรือน ก็เห็นสภาพแล้วคือคนดูเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกอย่างนึง
อืม
อาจจะรู้สึกสงสารก็จริงนะแต่คนที่ประสบภัยเนี่ย เขาทุกนาทีเขาจะมีความทุกข์มากนะ ความทุกข์
อืม
หลายๆอย่างแล้วก็ต้องยอมรับว่าสังคม เราเป็นสังคมผู้สูงอายุเยอะนะถ้าเราเข้าไปก็จะพบผู้สูงอายุเรายังมีผู้สูงอายุที่สุขภาพไม่ค่อยดีก็เยอะ
ครับ อืม
อันนี้เป็นเรื่องหน้าที่เป็นห่วงนะก็ได้เข้าไปสัมผัสของจริงนะครับ
ครับ ครับท่านทวีครับแล้วชาวบ้านเขาได้รับความช่วยเหลือก็จริงแต่ว่า คือติดอยู่ในบ้านหรือว่ามีการแจกจ่ายเรือไหมครับเพราะเรือก็เป็นสิ่งสำคัญนะท่ามกลางวิกฤตน้ำท่วมตรงเนี้ยเขาอยู่กันยังไงเขา
ครับ
สัญจรกันยังไงอะครับ
คือก็เห็นทางราชการ ก็ได้คุยก็ ทางราชการก็จะมีเรือ ทุกหน่วยนะกรมเจ้าท่าเรือตำรวจน้ำก็ต้องขอขอบคุณหน่วยราชการที่มาช่วยเหลือที่เขามีเรือคล้ายๆเรือยางเรือท้องแบนหรือเรือพลาสติกนะฮะ
อ๋อ
เข้ามาแต่ว่าชาวบ้านก็จะมีเรือของตัวเองมาใช้แต่ต้องยอมรับว่าส่วนใหญ่ไปถามก็จะอยู่คุณลุงอยู่คุณป้า
ครับ
หรือมีเด็กๆแล้วก็จะมีการอพยพไปอยู่ที่วัดอยู่ริมถนน
อืม อืม
ก็สภาพก็
ครับ
เหมือนคนอพยพอ่ะ <laughs> แล้วก็ที่เป็นห่วงก็คือ
อืม
หลายคนก็ทรัพย์สินที่เนื่องจากว่า ไม่ทันได้เตรียมตัวนะฮะไม่ทันได้เตรียมตัวก็จะประสบปัญหาที่พบก็คือที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่ทำนา
ครับ
เป็นส่วนใหญ่
อืม
ผมก็ได้ทางเกษตรจังหวัดเนี่ยก็ได้เอาข้อมูลมารายงานนะในช่วงที่
ครับ
พายุเตี้ยนหมู่ใช่ไหมฮะมาเนี่ย
ครับเตี้ยนหมู่ครับ
เราจะพบว่า ไอ้พื้นที่เกษตรเนี่ยประมาณ 50,000 ฝาไร่เนี่ยได้ประสบภัยแต่ที่เสียหายจริงๆก็ประมาณ 44,6,556 ไร่วันนั้นทางเกษตร
โอ้ อืม เกือบทั้งหมดเลยนะเนี่ย
ได้ชี้แจงนะคือที่เสียหายเนี่ยก็เป็นเรื่องอาชีพนะเป็นเรื่อง
ครับ ครับ
คือรัฐต้องเข้าไปดูแลนะ ยังไม่รวมถึงเรื่องปศุสัตว์เรื่องที่พักอาศัย
อืม
แล้วก็เรื่องระบบสาธารณูปโภคต่างๆที่เสียหายไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์สายไฟประปาอะไร ต่างๆถนนหนทางก็จะเสียหาย ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้
ครับ
รัฐ ก็สิ่งหนึ่งก็คือได้ท้องถิ่นเขาช่วยก่อนช่วยเบื้องต้นก่อน
ครับ
แต่พอมันระดับใหญ่กับท้องถิ่นต้องใช้งบประมาณเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ารัฐต้องจัด ไม่ใช่ภาวะปกติอะแต่ไม่ใช่ที่อ่างทองที่เดียวนะผมคิดว่าทุกแห่งที่เกิดปัญหาอุทกภัยหรือปัญหาภัยพิบัตินะซึ่งพรรคฝ่ายค้านก็จะมีไปจังหวัดอื่นๆอีกนะฮะแต่ที่เราเริ่มที่อ่างทองเพราะว่า
เออ ครับ ครับ อืม
ในวันเดียวกันนะพรรคฝ่ายค้านทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นะฮะ ที่มีปัญหาประสบเหตุเขาก็จะไปช่วยเหลือพี่น้องเพราะว่าเขารู้สึกว่าความทุกข์ของพี่น้องเนี่ย
อืม
ก็เป็นสิ่งที่สส
ครับ
ต้องรับฟังครับ
ครับ ครับท่านทวีครับได้สอบถามพี่น้องประชาชนไหมครับว่าถ้าเทียบเคียงระดับน้ำกับน้ำท่วมปี54เนี่ยกับปีนี้ที่บังเอิญว่าพนังกั้นน้ำแตกเนี่ย มันเทียบเคียงปีนี้กับปี54อันไหนหนักกว่ากันครับปีไหนหนักกว่ากัน
ชาวบ้านก็บอกเป็นคำถามยอดฮิตเลย คำถามนี้นะฮะที่ถามกับชาวบ้านก็ไม่ว่าใครที่ไปเยี่ยมก็จะถามเทียบเคียงปี54กับปีปัจจุบันส่วนใหญ่ชาวบ้านบอกว่าปี54เนี่ยอาจจะสูงกว่านี้หรือระดับนี้นะฮะแต่ปีนี้
อืม ครับ ครับ
ก็อาจจะเทียบเคียงกับปี54ได้แต่เนื่องจากว่า พนังที่กั้นน้ำจากเจ้าพระยามาหมู่บ้านเนี่ยประมาณสัก2 เมตรมันเกิดระเบิด เนื่องจากว่าไม่ได้
ครับ
คือชาวบ้านเนี่ยได้ ปรารภเรื่องความรู้สึกว่าไอ้ตอนนี้ชาวบ้านรู้ปัญหาดีว่าอยากจะให้มีการซ่อมแซมเพราะมันซ่อมแซมถ้าจำไม่ผิดหลุดมาว่าเมื่อปี32ใช่ไหมฮะนานแล้ว
คือมันนานแล้วมันนานแล้วครับ
แล้วก็จริงๆแล้วเราไม่ได้ซ่อมหรือไม่ได้ดำเนินการทำในช่วงภาวะปกติให้มันแข็งแรง
ครับ
เราก็เดินดูหลายแห่งนะดูเรื่อยไปหมดบางแห่งก็
โอ้
ผมคิดว่าหลังจากนี้มันอาจจะวัวหายแล้วท้อมคอกเพราะความเสียหายมันไปเยอะแหละแต่รัฐเนี่ยผมยังขอว่าในงบบูรณาการเนี่ยคือตอนนี้รัฐบาลก็เอาเงินไปเยอะแล้วก็เรื่องการป้องกันอุทกภัยและภัยแล้งเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนเนี่ยผมอาจจะต้องเชิงเราต้องไปดูสอบว่าทำไมงบประมาณที่เอาไปก็ค่อนข้างเยอะนะปีหนึ่งงบ
อืม ครับ อืม
บริหารจัดการน้ำก็ 60,000 กว่าล้านเนี่ยแต่ชาวบ้านก็ยังพูดว่าเวลาน้ำท่วมอุทกภัยก็มีทุกปีภัยแล้งก็มีทุกปีเหมือนยัง
ครับ อืม
ไม่เห็นรูปธรรม ในการบริหารจัดการ ที่แผนที่ระบุไว้นะครับครับ
อืม ครับเอาล่ะถ้าไปประเมินสถานการณ์กันแบบนี้ คาดว่าผลกระทบความเสียหายนานไหมครับที่ชาวบ้านจะต้องทนทุกข์ที่น้ำท่วมแบบนี้ที่ในพื้นที่ ที่อ่างทองเนี่ยนะครับที่ตำบลจระเข้ร้องอำเภอไชโยอ่างทองที่ท่านลงพื้นที่กันไปนะครับ
คือก็เราไม่ได้ไปแล้วเราก็จบนะฮะวันนี้ยังมีคนเข้าไปติดตามแล้วไปดูอยู่ตอนนี้ระดับน้ำลดแล้ว
ครับ
ก็มีการคาดการณ์ว่าเมื่อระดับน้ำลดเนี่ยถ้าไม่มีพายุหรือมีอะไรขึ้นมาอีกเนี่ย
อืม
มันก็จะลดลงไปอีกนะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือ
ครับ
น้ำมันเริ่มเน่าเสียนะแล้วก็
อืม
อีกอันหนึ่งก็คือหลังจาก น้ำลดเพราะเราได้ระบายน้ำไปที่ทุ่งนา ที่ไม่ท่วมนะ คือการ
ครับ
น่าจะใช้เวลาคือคำว่า น้ำไม่ท่วมแล้วกันนะฮะน่าจะประมาณอีกสักสัปดาห์สองสัปดาห์
อืมครับ
ที่ชาวบ้านคาดการไว้นะแต่สิ่งที่หลังจากเนี้ยบางทีเราก็ต้องเอาสูบมาสูบตาม
ครับ
ที่เกษตรกรเขาเสียหายจากนาข้าวซึ่งขณะนี้ถ้าส่วนที่เป็นของอำเภอชัยโยเนี่ย เราจะพบว่า ไอ้นาข้าวเนี่ยเสียหายเนี่ยจากครั้งนี้ประมาณสัก 6,000 กว่าไร่นะฮะแต่ถ้าทั้งจังหวัดเนี่ย
ครับ
มันมีไม่ใช่อำเภอชัยโยที่เดียวมันจะมีพวกอำเภอป่าโมกอำเภออะไรเราไม่ได้เข้าไปเยี่ยมนะถ้าตัวเลขเนี่ยก็ประมาณถ้าเป็นนาข้าวเนี่ย
ครับ อา
39,000 ไร่ถ้าเป็นพืชผลอื่นๆก็รวมๆก็
ครับ
46,000 ไร่ซึ่ง
โอ้
ผมคิดว่า วันนี้กระทรวงที่รับผิดชอบจังหวัดที่รับผิดชอบเนี่ย เรามีปัญหาใหญ่ที่สุดพยายามเรียกร้องมาและแม้แต่รัฐบาลจะมีแผนก็คือ การ โอนเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยไปให้ท้องถิ่นชุมชน เพราะเขารู้ดีเขาอยู่กับปัญหาเนี่ยเรายัง
อืม
ไม่คืบหน้านะฮะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่
อืม
พอมาเกิดเรื่องเราก็ต้องพึ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็พื้นที่นะ
อยู่ดีครับอืม
ครับ
ครับครับท่านทวีเอาล่ะถ้าสมมติว่าเราจะขับเคลื่อนตรงนี้ให้มันประสบความสำเร็จนะครับตามที่เราขับเคลื่อนกันมาเนี่ยก็คือให้ส่วนท้องถิ่นบริหารจัดการน้ำตรงนี้มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมยังไงไหมครับ
ข้อเสนอแนะก็คือวันนี้เรายังพบว่า เรื่องน้ำเนี่ยทุกคนเห็นตรงกันว่ามีความสำคัญและในแต่ละปีเนี่ยเราจะมีการของบประมาณน้ำเนี่ยประมาณเกือบ 200,000 ล้านนะฮะแต่รัฐก็จะจัดได้ให้พวกนี้สัก 60,000 ล้านคือส่วนเดียวอะนิดเดียวคือแล้วการขอเนี่ยไม่ได้ขอแล้ว
ครับ อืม
มันจะขอเยอะขนาดนั้นตลอดเพื่อจะไปจัดการน้ำผมคิดว่า ส่วนหนึ่งก็คือการที่มาเป็นแผนบูรณาการส่วนกลางเนี่ย พอไปดูลึกๆไปทำเรื่องโครงสร้างเรื่องการก่อสร้างซะเยอะ ทั้งที่มีกรมชลประทานอยู่แล้วผมคิดว่าเราน่าจะปรับวิธีการเนี่ย
อืม ครับ
งบประมาณมาเนี่ยน่าจะเป็นให้ท้องถิ่นเนี่ย ที่เขารู้ปัญหาดีอ่ะแต่เพียงแต่ส่วนกลางเนี่ย เชิงดูว่าการทำอะไรที่มันให้ระบบ การเชื่อมโยงของน้ำ ไม่มาสร้างถนนแล้วมาฝางทางน้ำหรือสร้างอาคารทางน้ำเนี่ย
อ๋อครับ
อันนี้ทำเชิงนโยบายอย่างนั้นแต่ว่า
ครับ
ในส่วนที่การบริหารจริงๆการดูแลแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งน้ำต่างๆเนี่ย น่าจะส่งไปให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือท้องถิ่นได้ดูแลนะครับ เพราะว่าพอเกิดความเสียหายมาเนี่ย
อืม
มันเสียหายทางด้านจิตใจเนี่ยจะสูงมากเลยเพราะในครั้งนี้ชาวบ้านก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมา
ครับ
50-60 ปีบางคนก็ ยังไม่เคยเจอน้ำท่วมลักษณะนี้เลย น้ำบางปีเนี่ย้สูงกว่าครั้งนี้อีกก็ไม่ท่วมแต่พอท่วมเนี่ยรู้สึกตอนตี
โอ ครับ
3ใช่ไหมพอมาเที่ยงวันอีกวันมิด
อา มิดเลย
หลังคาบ้าน2ชั้นแล้ว
ครับ
ทุกคนก็หนีแบบ
อืม
ไม่เคยในชีวิตนะฮะ มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเหมือนกันสำหรับ
ครับ
คนที่เก็บเงินเล็กๆน้อยๆมาเพื่อทำปศุสัตว์ก็ดีทำพวกทำสินเกษตรก็ดีแล้วการไปเยียวยาช่วยเหลือรัฐก็ยังไม่มีรูปแบบถึงตอนนี้ก็ยังไม่ประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเลย
คือ อืม
คือเรายังจะมีระบบ
โอ้ เหรอครับ
ที่เป็นรัฐรวมศูนย์เกินไปนะ ถ้าเป็นเรื่องเวลาประกาศต้องประกาศทั้งจังหวัดทั้งอำเภอเนี่ยถ้าเป็นเรื่องท้องถิ่นท้องถิ่นก็ได้จัดการเองนะฮะ
อา ครับ
อันนี้ไอ้สิ่งหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเรื่องน้ำเนี่ยเราอาจจะมา
เขาก็ประกาศของเขาเอง
ให้ไปท้องถิ่นแต่อย่าให้งานเขาไปอย่างเดียวนะต้องให้งบเขาไปด้วย
ครับ
เพราะส่วนใหญ่จะให้แค่งานเวลามีเรื่องก็งบก็ไปอยู่ที่ส่วนกลางการจัดซื้อจัดจ้างไปอยู่ที่
ต้องให้งบไปด้วย
กระทรวงกรมหรือ ให้ผู้ว่าดูแต่ว่าผมคิดว่าวันนี้ต้องให้ท้องถิ่นเขาได้ดูแล้วครับ แล้วเร็วๆนี้ก็จะมีการเลือกตั้งนายกอบตเนี่ยก็ไปถือว่า
ครับท่านทวี อืม
8 ปีแล้วมาเลือกตั้งอีกทีก็ได้คืนอำนาจไปให้ประชาชนสักทีครับเพราะจะเป็นคนที่รู้ดีมาช่วยดูแลปัญหาของประชาชนนะครับ
อา ครับ ครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอเนาะลงท้องถิ่นนะครับโอ้ซึ่งตรงนี้โอ้โฮมีหลายๆประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็คงพูดคุยกันต่อหลังจากนี้พรรคร่วมฝ่ายค้านจะลงพื้นที่ไปจังหวัดไหนมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมไหมครับหลังจากนี้
เมื่อวานก็มีการหารือว่าในช่วงนี้มัน ในพื้นที่อีสานเราคงต้องไปนะในเดี๋ยวดูว่าคงต้องคุยกันแต่ว่าการลงไปนี่ไม่ใช่หมายความว่าลงไปว่าไม่ใช่มีใครดูแลนะ
ครับ
เราในฐานะ
ครับ
พรรคร่วมฝ่ายค้านเราก็ต้องไปรับฟังปัญหาไม่ว่าสสภาคใต้ก็ต้องมารู้ปัญหาเพราะเราเป็น
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของปวงชนชาวไทยทุกคนนะฮะ
อืม
เราจะได้นำปัญหามาแก้ไขคือจะให้บทบาทของรัฐสภาเราเนี่ยมีบทบาทที่ คือเราเนี่ยถูกมองว่าเป็นผู้อยู่กับประชาชนนะฮะ ปัญหาของประชาชน
ครับ
เราน่าจะต้อง ให้ความสำคัญและก็ต้องเข้าช่วยเหลือให้เร็วที่สุดนะครับครับ
อืมครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับสมาชิกทุกๆท่านนะวันนี้ขอบพระคุณท่านมากนะครับที่ร่วมพูดคุยกันใน Inside รัฐสภาเช้านี้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับ